พี่น้อง อันนี้แหเด้อครับ แหกระตุก หรือว่าเอื้อนอีกแบบนึงแหแหสวรรค์ครับพี่น้อง เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ต่อเองครับแหดังนี่สิบเจ็ดศอกครับพี่น้องนี่ สามเส้นหาครับ สามเส้นหาลูกสิบสามกิโลลูกเบอร์ศูนย์ครับนี่สิบเจ็ดศอก ผมซื้อเอ็นมาเส้นสี่สิบมาให้เพิ่นต่อให้ครับ นี่ อันนี้แหดังนี้ได้ได้สองปีแล้วครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้อง เอามากางไว้นี่นะครับเพราะได้ปลา ไป อยู่ไปกินครับ มือเสามากางไว้แต่ว่าบ่ได้กระตุกเพราะว่ามีคนผ่านมาขี่เรือพามาหนีผมก็เลยว่ากระตุกครับเพราะว่ามีคนมากวน ผมก็เพิ่งมาใส่เงี้ยมาหันครับว่าจะกระตุกมาแรงจักหาหกโมงให้อากาศมันนิ่งๆลมนิ่งๆค่อยมากระตุกเอาครับ ผมเอาเงี้ยมาหันครับมีหัวอาหารหมู กับข้าวเปียกผสมกันว่านไปหันละครับว่านบือๆไปเลย ข้าวเปียกตามหลักการนี่เขาต้องแช่น้ำคืนหนึ่งครับ แล้วขึ้นมาว่านลงหันละผสมห้ำแต่ว่าผมไม่ได้แช่ครับผมเอาข้าวเปียกสดๆมาเลยเอาจากถุงปุ๋ยมาแล้วครับกับหัวอาหารกิโลหนึ่งวางไปในหันละ เป็นอย่างคือหัวอาหารหมูครับ หัวอาหารหมูมันจมน้ำหัวอาหารหมูหัวอาหารไก่หัวอาหารงัวก็ได้ครับ แต่ว่าหัวอาหารปลาบ่ได้มันลอยหนี ก็เลยเอาหัวอาหารเอาหมูหัวอาหารนี่มันจมน้ำครับได้เบิด อันนี้แม่น้ำมูลเด้อครับพี่น้องนี่ แม่น้ำมูลเขตอำเภอเมืองยางเขาเนี่ยแหละครับผม นี่ครับน้ำมูลน้ำมูลกำลังแห้งครับแห้งลงหลายพี่น้อง จักหน่อยบ่เกินอีกอาทิตย์สองอาทิตย์หลังปีใหม่เนี่ยคนเต็มบังนี่นะครับเพิ่นมาหาบ้านแหกันคันได้อากาศดีๆครับคันได้อากาศหนาวจากว่ามา น้ำมันลึกไอ้พี่น้องนี่มองต้นนี้ค้าอยู่ครับนี่นี่ลึก ประมาณสี่เมตรห้าเมตรได้ครับนี่เอานี่อยู่บริเวณนี้ครับอยู่หม่องเดียวไอ้โปมจอดนั่น นั่นพี่น้องเดียวไอ้โปงครับนั่นนั่นเดียวไอ้โปง ผมซื้อปีนี้นะครับซื้อเป็นแปดร้อยเป็นใครผมมาแปดร้อยครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใส่อยู่นี่แหละขี่ขามมุ้นไปฟังนั่นครับ ปล่อยเรือลำหนึ่งครับผมอยู่ทางอยู่ทางเหนือครับอยู่เหนือเขื่อนพุ่น อันนั้นผมไปหากินทางพุ่นครับทางเหนือเขื่อนทางน้ำมันไหล ทางนี้น้ำมันหน่อยเนี่ยพี่น้องน้ำมันแห้งหลายพุ่น ปกติถ้า ปลาหลายขึ้นทุกปีพี่น้องแหผมการยังที่นะครับนี่ปีกายช่วงนี้ครับได้ปะครับพี่น้องนี่กระตุกยังมาขึ้น กระตุกช่วงตีนี้ตีสองพี่น้องปีกายเดี๋ยวครับได้แต่เพี้ยนไม่แม่ไงแม่ละกิโลกว่าก็ได้ครับนี่ได้ทีละถุงปุ๋ยครับนี่ แต่ว่าปีนี้ปลาไม่ค่อยมีครับมันแรงกับโพด น้ำก็หน่อยน้ำ น้ำหน่อยปลากับบ่มีหายากปีนี้ครับแต่ที่กินก็ยาก แต่ที่กินก็ยากครับปีนี้ก็คือสุปี เวลานั้นแม่นบ่พี่น้องผมก็นี่ครับสากระตุกครับนี่ ผมก็ขี่รถมอไซค์มานี่แหละครับนี่ แต่ว่ามื้อนี้ผมผมย่างมารถมารถมอไซค์จอดอยู่ไกลนี่นี่ครับเสียกระตุกผมครับนี่เสียได้ครับพี่น้องเสียกนี่ เสียกผูกไว้เงานี่ไว้ครับนี่เสียกผูกไว้นี่แหละแล้วก็ดึงได้พี่น้อง คุณเอาแหไปหาแห เวลานั้นก็ดึงปั๊บมันก็ตกเลยเลยพี่น้องตกหมดเลยครับ ตกเข้าบ้านแหตกเข้าบ้านแหนั่นแหละตกพอกันเทีเดียวเลย ได้ย้ำมันเขาก็ได้หลายครับย้ำมันบ่เขาก็บ่ได้ นี่แหละครับแหกระตุกหรือแหสวรรค์ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ